ต่อเอา อืม
แล้วโทรหาเขาทำไม
และนี่พี่เก่งไม่บอกเลยนะ
แต่แบตมันจะหมดแล้ว
เออ
เชิญนายหมู่พระขุนศรีนาว เข้าห้องประชุมค่ะ เชิญนายหมู่พระเจ้าตากเข้าห้องประชุมค่ะ เชิญนายหมู่นกเอี้ยงเข้าห้องประชุมค่ะ เชิญประธานเข้าห้องประชุมค่ะ เชิญครูที่ปรึกษาเข้าห้องประชุมค่ะ
บัดนี้สมาชิกของที่ประชุมได้มาครบองค์ประชุมแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการประชุม ขอให้สมาชิกทั้งหลายได้ใช้สิทธิและเสรีภาพของท่านในการประชุม และขอให้ถือว่าการประชุมนี้เป็นความลับไม่เปิดเผย
ข้าพเจ้าจะถือว่าการประชุมนี้เป็นความลับ เว้นไว้แต่จะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุม
ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบ เรื่องที่หนึ่ง ขอขอบคุณลูกเสือเนตรนารีที่ช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์เก็บกิ่งไม้ และทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โรงเรียนสะอาดน่าอยู่มากขึ้น เรื่องที่สอง เรื่องการจัดกิจกรรมวันมหาธีรราชเจ้าในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้นายหมู่เตรียมความพร้อมซ้อมร้องเพลงสดุดีมหาธีรราชเจ้า เรื่องที่สาม การกิจการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จะจัดในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะจัดที่สถานที่ของโรงเรียน เนื่องจากเรื่องความปลอดภัยในการเดินทาง ทั้งนี้จะมีกิจกรรมสูตกรรม การเดินทางไกล และการอยู่ค่ายพักแรม จึงขอความเห็นจากนายหมู่ในการเตรียมความพร้อมในการเข้าค่ายครั้งนี้ ระเบียบวาระที่สอง รับรองรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้วไม่มี เนื่องจากครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรก ระเบียบวาระที่สาม สืบเนื่องจากการประชุมครั้งก่อนไม่มี เนื่องจากครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรก วาระที่สี่ เสนอเพื่อพิจารณา ขอให้ที่ประชุมเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเข้าค่ายลูกเสือ เชิญหมู่พ่อขุนรามคำแหงค่ะ
กระผมเด็กชายสุเมธ ไหโคต กลุ่มพ่อขุนรามคำแหง การเข้าค่ายลูกเสือมีการแสดง จึงต้องเรียนลูกเสือทุกท่านให้ซักซ้อมการแสดงแต่เนิ่น ๆ จะได้พร้อมแสดงครับ
เชิญหมู่พระเจ้าอู่ทองค่ะ
กระผมนายอดิเทพ ภูคต กลุ่มพระเจ้าอู่ทอง กิจกรรมเข้าค่าย ต้องให้ลูกเสือนำเต็นท์มาเอง ต้องสำรวจสมาชิกในหมู่ก่อนว่าจะมีเต็นท์ไหม ครับ
เชิญหมู่พระเจ้าตากค่ะ
กระผมเด็กชายนิรุต พิณโรจน์ การแต่งกายของลูกเสือยังไม่ค่อยเป็นระเบียบ อยากเน้นย้ำเรื่องการแต่งกายและช่วยเหลือเพื่อนที่ยังขาดอุปกรณ์อยู่ว่าขาดอะไรบ้าง และรวบรวมจัดซื้อก่อนวันเข้าค่ายลูกเสือครับ
เชิญหมู่พระขุนศรีนาวค่ะ
กระผมเด็กชายสุรศักดิ์ ฉัตรขุนทด การเข้าค่ายครั้งนี้มีการทำอาหารจึงให้หมู่แต่ละหมู่ให้บอกเพื่อนนำอุปกรณ์มาทำอาหารครั้งนี้ครับ
เชิญนายหมู่พระเจ้าแปรค่ะ
กระผมเด็กชายพิชยะ โฉบสูงเนิน นายหมู่พระเจ้าแปร การเตรียมชุดลำลองสำหรับเข้ากิจกรรมฐานบุกเบิก ควรให้ลูกเสือเนตรนารีเตรียมชุดมาให้เพียงพอสำหรับกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือสามวันสองคืนค่ะ
จากความคิดเห็นของนายหมู่ลูกเสือที่ได้ปรึกษาหารือกันในวันนี้ ในเรื่องการเข้าค่ายพักแรมได้แก่ หนึ่ง การจัดแสดงรอบกองไฟ มีความเห็นว่าอยากให้ทุกหมู่ซักซ้อมการแสดง สอง การนำเต็นท์มาเอง ต้องสำรวจสมาชิกในหมู่ก่อนว่าจะมีเต็นท์ไหม สาม การแต่งกายของลูกเสือยังไม่ค่อยเป็นระเบียบ อยากให้เน้นย้ำเรื่องการแต่งกาย และช่วยเหลือเพื่อนที่ยังขาดอุปกรณ์เครื่องแต่งกายว่าขาดอะไรบ้าง และรวบรวมฝากไปจัดซื้อมาให้ครบก่อนวันเข้าค่ายลูกเสือ สี่ การเข้าค่ายในครั้งนี้จะมีการจัดทำอาหารด้วย ต้องให้สมาชิกในหมู่มอบหมายให้เตรียมอุปกรณ์เครื่องครัวในการทำอาหาร มติที่ประชุมเห็นว่าอย่างไร เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ถ้าเห็นด้วยขอให้ยกมือขึ้น ขอบคุณค่ะ ทั้งนี้ขออนุญาตขอคำปรึกษากับครูที่ปรึกษาว่ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
อ่าเห็นด้วยกับมติที่ประชุมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปวาระที่ห้าเรื่องอื่นๆ มีใครมีข้อเสนอเพิ่มเติมอะไรไหมคะ เชิญนายหมู่นกเอี้ยงค่ะ
ดิฉันนางสาวมาลีทองสุข หมู่นกเอี้ยง ขอเสนอแนะ ควรจัดพิมพ์รายการที่จำเป็นต้องใช้ในการเข้าค่ายลูกเสือ ทั้งของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมแล้วแจกให้สมาชิกในหมู่ลูกเสือเพื่อเวลาที่เข้าค่ายจะได้เตรียมมาพร้อมทำกิจกรรม เช่น เสื้อผ้า อุปกรณ์ใช้ส่วนตัว อุปกรณ์อาบน้ำ เครื่องนอนค่ะ
มอบหมายให้เลขาจัดทำรายการที่จำเป็นในการใช้ในการเข้าค่ายลูกเสือ มีใครมีความเห็นเพิ่มเติมอีกไหมคะ หากไม่มีแล้วก็ขอปิดการประชุม ข้าพเจ้าขอปิดการประชุม
ก็หนูว่า
ไม่ยากจัง